ตลอดระยะเวลา 4 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่การแถลงข่าวเมื่อปีที่แล้ว จนถึงวันนี้ครบปีพอดี สิ่งที่พวกผมทำมาตลอด มีเพียงอย่างเดียวคือ การทำงานบนพื้นฐานของหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ทางเราจะไม่กล่าวหาหรือพาดพิงคนใดคนหนึ่ง โดยเราจะต้องยึดถึงบนพื้นฐานของหลักฐานเท่านั้น ในช่วงเวลาเดียวกัน เราทราบดีว่าที่ผ่านมามีความพยายามในการลดทอนความเชื่อถือในการดำเนินการของทางเรา หนักถึงที่จะพยายามไม่ให้ผู้เชี่ยวชาญหลายๆ คน หรือพี่เอกราชนามโภคินขึ้นเป็นพยานบนศาลเพื่อเข้าไปพิสูจน์ในกระบวนการยุติธรรมบนชั้นศาลโดยเฉพาะพี่เอกราชนามโภคิน ซึ่งพี่เอกราชเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเขียนโปรแกรม เจาะข้อพิรุธการเดินเรือว่ามีสิ่งอะไรที่ผิดปกติบ้างในการเดินเรือวันนั้น รวมถึงเป็นพยานในการใช้ความรู้ความสามารถ digital forensic เพื่อเข้าไปพิสูจน์เกี่ยวกับรูปภาพ 21:56 และรูปภาพเวลา 22:13 น.ตรงสะพานพระราม 8 อีกด้วย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ผมเลือกตอบและเลือกอ่านทุกข้อความที่มีคนแสดงความคิดเห็นในการนำเสนอของผมบนช่องทางช่องของผม และเป็นการตอบด้วยข้อเท็จจริงทำงานบนพื้นฐานแห่งความจริงเท่านั้น และข้อมูลข้อเท็จจริงที่ผมได้นำลงช่อง เป็นข้อมูลที่ถูกพิสูจน์ในบนชั้นศาลมาแล้ว และผู้เชี่ยวชาญของเราทุกคนพยานทุกคน โดยเฉพาะพี่เอกราชนามโภคินได้พิสูจน์ทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วในสิ่งที่ทุกคนสงสัยในการเปิดข้อพิรุธต่างๆ ข้อผิดสังเกตต่างๆ ในการเดินเรือทั้งหมด อะไรที่มีข้อสงสัยเราพิสูจน์หมดแล้ว การพิสูจน์ไม่ใช่เป็นการพิสูจน์เพียงแค่คดีเดียว หลายคนไม่ทราบมาก่อนว่าเรามีคดีหลายคดีมากที่ไม่เคยเปิดเผยสู่สาธารณชนที่ถูกฟ้องและดำเนินการในปัจจุบัน ยกตัวอย่างคดีที่ 1 ลุงอัจฉริยะถูกฟ้องตล21 นาย เราเข้าไปพิสูจน์ชั้นศาลศาลยกฟ้อง นั่นคือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ทั้งหมดในกระบวนการยุติธรรมในข้อพิรุธต่างๆ คดีที่ 2 ถูกนายพลที่ดูแลคดีแตงโมฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาท สิ่งที่พิสูจน์คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์หลักฐาน digital forensic ทุกอย่างถูกพิสูจน์มาแล้ว และที่สำคัญ DSI มาเป็นพยานนะครับ ตอนนี้คำพิพากษาจึงยกฟ้องเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2568 เมื่อปีที่แล้วผ่านมา คดีที่ 3 นี้สำคัญหน่อยครับ ชุดพนักงานสืบสวนสอบสวนที่คุมคดีแตงโมทั้ง 36 นาย ฟ้องลุงอัจฉริยะมีคำพิพากษาวันที่ 25 ธันวาคม 2568 ที่ผ่านมาลอง search Google ดูท่านจะเห็นครับ สิ่งที่เราพิสูจน์ทั้งหมดคือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ หลักฐาน digital forensic หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ไม่เคยโกหกใครคำพิพากษายกฟ้องครับผมอย่างที่ผมพูดเหมือนเดิมศาลไม่ได้แค่การยกฟ้องหรือพิพากษายกฟ้องในการพิสูจน์นะครับ แต่มันสิ่งสำคัญที่เราสามารถไปต่อได้อีกหลาย ๆ อย่าง และผลของคดีต่างๆ ที่เราเข้าไปพิสูจน์จะสะท้อนความจริงได้ดีเมื่อถึงเวลาทุกอย่างมันมีเวลาของมันครับ เมื่อคำพิพากษาถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการ และในขณะนี้เราอยู่ระหว่างรอคำพิพากษา ของลุงอัจฉริยะที่ตัดสินเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2568 ที่ผ่านมานั่นเองครับสำหรับผมส่วนตัวและสำหรับทุกคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในกระบวนการในการดำเนินการในเรื่องนี้ เชื่อมั่นว่ากระบวนการยุติธรรมไทยจะต้องศักดิ์สิทธิ์เชื่อมั่นว่ากระบวนการยุติธรรมเป็นที่พึ่งของทุกคนในประเทศไทยเรา โดยเฉพาะรุ่นถัดไปลูกหลานของเราในอนาคต สิ่งที่พวกเราทำเราไม่ได้ทำเพื่อแตงโมเพียงอย่างเดียวนะครับ เราทำเพื่อระบบถูกต้องตามหลักความจริง เราทำเพื่อลูกหลานของเราในอนาคต และทางผมและทุกๆท่านผู้เชี่ยวชาญทุกท่านพยานทุกท่านยังคงทำหน้าที่ตรงนี้ต่อไป เป้าหมายของผมและเป้าหมายของทุกๆคนไม่ใช่การขัดแย้ง แต่บางอย่างมันคือการปกป้องสิทธิ์ ความถูกต้องและทำให้คนที่ตั้งใจทำเพื่อสังคม ไม่ต้องรู้สึกหวาดกลัว ที่จะยืนอยู่บนความจริง ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามและให้กำลังใจใต้คอมเมนต์ทุกๆ ครั้งที่ได้นำเสนอข้อมูลข้อเท็จจริงในช่องนะครับสำหรับผมให้ผู้ใหญ่อ่านทุกคนนะครับ เพราะเราคือภาคประชาชนที่มีส่วนร่วมนะครับ มีพลังบวกมาก ทุกคอมเมนต์ผมใส่ใจทุกคอมเมนต์ และเชื่อมั่นในแนวทางนี้มาโดยตลอดนะครับ เมื่อปีที่แล้วถ้าไม่เปิดหน้าออกมา เราจะไม่รู้เลยว่ามีอะไรติดอยู่ค้างคาใจของคนไทยทั้ง 3 ปี ซึ่งวันนี้เราได้รู้หมดแล้ว ความจริงมันมีหนึ่งเดียว ขอให้อดใจทุกอย่างมันมีขั้น มันมีตอนมันมีเวลาของมัน ในการดำเนินการในกระบวนการยุติธรรมไทย ขอบคุณทุกๆ ช่องทางที่แชทมาหรือให้ข้อมูลโดยไม่รู้ตัวหลาย ๆ ช่องทาง ทุกอย่างจิ๊กซอว์มันถูกต่อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทุกอย่าง มันจะต้องยืนบนพื้นฐานแห่งความจริง และเราพิสูจน์แล้ว ผมฝากแชร์ครับ ทุกท่าน และเร็วๆนี้ ได้เห็นอะไรแน่นอน ติดตามไว้เลยครับ ทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามา ผมขอบคุณมาก เป็นพลังบวกของพวกเราครับ ความยุติธรรมเป็นของทุกคน ทุกคนสามารถเข้าถึงความยุติธรรมได้ ความยุติธรรมไม่มีวันหมดเวลาครับ ขอบคุณครับ